สวัสดีจ้า วันนี้เรามาดูนาจ้า ดูบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะคะ ข้าวเราอายุได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ สามสิบวันแล้ว นาข้างๆนี่เขาทำนาดำ ใช้ใช้ดำค่ะ ใช้เครื่องดำ เพื่อหนีข้าวดีด ถ้าเป็นนาดำเนี้ยต้องมีน้ำตลอดนะคะ คือข้าวดีดเยอะก็เลยอาศัยทำนาดำ ต้นทุนมันก็จะสูงกว่านาหว่านนะคะ อย่างของเรานี่ใช้หว่าน ของเราก็มีนะคะข้าวดีดแต่ว่าไม่ค่อยเยอะ แต่แปลงข้างๆเนี่ยที่ลุงแกทำอ่ะ เนี่ยข้าวดีดแกเยอะ แกก็เลยใช้วิธีที่เขาเลือกใช้วิธีนี้ก็เพราะว่าข้าวดีดมันจะไม่ขึ้น จะขึ้นไม่ทัน หรือยังไงประมาณนี้ค่ะ ก็เลยต้องใช้เป็นดำ นี่ก็จะแต่การลงทุนมันจะสูงค่ะ นาดำ แกก็จะทำเป็นนาดำอยู่แปลงที่แบบข้าวดีดมันเยอะๆค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศค่ะ โอ้ยครึ้ม อากาศดีค่ะ บรรยากาศสบายสบายโอเคค่ะ